นี่อะไรคะ อ๋อ นี่ กำไลเหรอคะ กำไล แล้วนี่อะไรนะ อันนี้ อ๋อ นี่ทาเล็บเหรอคะ ทาเล็บ ทาอะไรยายเนาะเนี่ย โอ้ย ทาอะไรคะนี่ ทา โอ้ย ทาแก้ม โอ้ย ไหน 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 เอาปากเลือกตากันเนี่ย อ่ะฮะ เอ๊ะ <laughs> ตกใจ มาเด้อขวัญเอ้ย ล่ะตกใจ ก็เฮ็ดแฮงเนาะ ก็เจ็บปากกูตลอด ตกใจหมดเลย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญนี่หล่าอยู่ไสนอ ขวัญนี่หล่าอยู่ไส อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ไฮ่หัวไฮ่ไปนะ กลับขึ้นมาหาอีหล่าเด้อ มากรุงเทพฯเด้อ <laughs> เป่าผมให้แน่ คุย ฮะ ยายเป่าผมก่อนเด้อ ยายสระผม เอาเป่า เออ เป่าผมให้ก่อนเด้อพะนะพี่น้อง เอาเป่า เป่า เป่าให้ข่อยแน่ เป่าผมให้หน่อย ได้ไหม เปิดไหม เปิดตรงนี้ เป่า เฮ้ย อันแอว
กูก็แกงตัวเหมือนกัน
เอา อย่าพึ่งนะ เอาคนหนึ่งหวี เอาคนหนึ่งหวี เอาคนหนึ่งหวีค่ะ คนหนึ่งเป็นคนหวี คนหนึ่งคนเป่าค่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งแย่งกัน เดี๋ยว มันมีสองหัว เดี๋ยวตกลงกันก่อน มาตกลง คนหนึ่งเป็นคนหวี
ไปเอากับอาร์ตอันนึงลูก ไปเอากับอาร์ตอันนึงข้างบนไป เอามาเป่าให้ยายมันเหมือนกัน
เอาหวีมาให้ก่อนได้ไหม
อาร์ตเอาให้นะ เอาไดร์เป่าผมให้หน่อยแล้วอย่างนี้
เอาหวีให้ก่อนได้ไหมคะ โยนลงมาเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อนุญาตค่ะ โอ้โห เอาไปเป่าเจ้าของพุ้นแม่ ซ่างไหม น่ะ พุ้นน่ะ สิแห้งนี่แค่ติผมลูกค้า พุ้น ซ่างจั่งใดเป็นซั่น <laughs> จ้า <laughs> ซ่างขอดาวให้แน่ ซ่างขอดาวให้ก่อน ไหนๆ ทำยังไง ขอดาว สวัสดีจ้าด้วย ขอดาว ขอดาวก่อน ขอดาวจ้า เออ ถ้าได้ดาวได้ดวงนะ ศูนย์มองกล้องนะ อ้าว เป่าให้แม่ เป่าให้แม่เถาะ
โอ้ย นี่คือข้างแม่เถาะ
อาเห็นน้องบ่ล่ะ เออ โอ้ ผู้หนึ่งมีฮอดหวี เจ้าบ่มีหวีบ่ยาย <laughs> โอ้ ผู้ดังซ่างไหม ผู้มีสองหู ผู้ดังซ่างไหม โอ้ มีปากอันเดียว โอ้ มีตาสองหน่วย จ้า โอ้ แม่จ๋า แม่อยู่ไหนอะลูก
ยังไม่ลงมาเลย
เฮ้ย เออ ล้มทังกัน <laughs> กะจี้ เออ ล้มทังกัน
นี่จะมาดึงผมมา
อุ้ย มาจ้ะ แล้วมาดีเดี๋ยวข่อยไปอ่ะ เจ้าอย่าอิจฉาข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยมีช่างประจำตัวสองคน
เอาหัวยาย เออ แล้วก็หวี หวี หวี เออ
หวีไว้ผู้เดียวเนี่ย ในห้องน้ำ
เป็นคนห้าสิบ
เออ ตามาหวีผมตา อาจารย์มาหวีผมค่ะ มาเสริมสวยค่ะ
นี่นะ
โอ้
เอาเนี่ยเอา
เนี่ย พี่พลอย พี่เพชร จ้าก่อน จ้า เอาวี